กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery และสำหรับวันนี้จะมาในเรื่องของ Rick and Morty 5 อันดับสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งของ Rick นั่นเอง เราแค่ยกมา 5 เครื่องเท่านั้น แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอันไหนเจ๋งกว่าอันไหน ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยฝากกดด้วย ใครที่พร้อมแล้วก็ ไป
อันดับที่ 5 กล่องเคเบิลข้ามมิติ เคยเบื่อไหมกับการที่ต้องดูช่องทีวีเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา สิ่งประดิษฐ์นี้ช่วยคุณได้ โดยการติดตั้งผลึกคริสตัลเซนเทไนท์จะทำให้กล่องเคเบิลนี้สามารถรับสัญญาณโทรทัศน์จากทั่วทุกจักรวาลทุกความเป็นจริงได้ทำให้มีช่องรายการดูแบบไม่รู้จบ ไม่ว่าจะซีรีส์แอคชั่นจากโลกที่มนุษย์วิวัฒนาการมาจากข้าวโพด โฆษณาตัวอย่างหนังแบบด้นสดมวยปล้ำคนปะทะรถ และอื่นๆอีกมากมายไร้ขีดจำกัด รับรองไล่ดูได้ไม่มีเบื่อแน่นอนสำหรับ 10 สายแรกที่โทร 0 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 เราลดให้ทันทีเหลือเครื่องละแสนล้าน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณโทรมาใน 10 นาทีนี้ เราแจกฟรี
คนไข้รับยาค่ะ
อันดับที่ 4 Froopyland เป็นโลกที่ริกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสนามเด็กเล่นให้กับเบธเมื่อสมัยยังเล็ก โดยในโลกนี้ทุกอย่างจะเป็นมิตรและปลอดภัยกับเด็กๆทั้งหมด ต่อให้ตกจากที่สูงก็ไม่เป็นอะไรเพราะพื้นเด้งได้ หรือจมน้ำก็ยังหายใจได้อยู่เหมือนเดิม แถมสัตว์ที่นี่ก็เคยเป็นมิตรกับทุกคน เรียกได้ว่าที่นี่เคยเป็นสวรรค์สำหรับเด็กๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งที่เราใช้คำว่าเคยก็เพราะว่าต่อมาเบธได้พาเพื่อนที่ชื่อทอมมี่มาที่นี่และทิ้งเขาไว้ และต่อมาทอมมี่ก็ได้ไปพบพระผสมพันธุ์กับสัตว์ในฟูปี้แลนด์จนสัตว์ทั้งหมดกลายเป็นลูกผสมกลายพันธุ์ครึ่งคนครึ่งฟูปี้นิสัยดุร้ายไป อันดับที่ 3 Operation Phoenix เป็นการทดลองสร้างร่างโคลนของริก เพื่อใช้เป็นร่างสำรองเพื่อเวลาร่างจริงตายเนี่ยจะได้ย้ายจิตไปใส่ในร่างโคลนแทน แต่ Operation นี้มีข้อบกพร่องอยู่ในกรณีที่ร่างโคลนเป็นร่างวัยรุ่น จะมีการสร้างบุคลิกของตัวโคลนเองมาทับบุคลิกดั้งเดิมทำให้ริกตัดสินใจทำลายร่างโคลนทั้งหมดซะเพื่อยุติปัญหานี้ อย่างไรก็ดีแม้ร่างโคลนจะโดนทำลายหมดแล้ว แต่ตัว Operation ยังคงทำงานอยู่ทำให้ถ้าริกตายลงเมื่อไหร่ ระบบจะทำการส่งจิตเขาเข้าร่างโคลนของริกในจักรวาลคู่ขนานอื่นๆ แบบสุ่มแทน อันดับที่ 2 ปืนข้ามมิติ เป็นอุปกรณ์ประจำตัวริกที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดในเรื่อง โดยจะเป็นปืนที่ยิงน้ำยาสีเขียวออกมา ซึ่งน้ำยานั้นจะกลายเป็นประตูมิติสำหรับเดินทางข้ามมิติไปยังจักรวาลความเป็นจริงอื่นๆ ได้ตามต้องการ แบบที่เราเห็นริกใช้มาตลอดทั้งซีรีส์ เรียกได้ว่าเป็นไอคอนอย่างหนึ่งของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ อันดับที่ 1 เครื่องบันทึกเวลา เป็นอุปกรณ์ที่สามารถบันทึกช่วงเวลาต่างๆของผู้ใช้ไว้เป็นจุด checkpoint เพื่อเกิดอะไรผิดพลาดก็สามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้ทุกเมื่อตามต้องการ ฟังดูแล้วก็เหมือนกับเครื่องย้อนเวลาใช่ไหม แต่หลักการทำงานจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้น โดยเมื่อผู้ใช้ทำการกดบันทึก มันจะทำการแบ่งแยกไทม์ไลน์ออกมาเป็นหลายไทม์ไลน์ ซึ่งเมื่อผู้ใช้จากไทม์ไลน์หลักกดปุ่มย้อนกลับ มันก็จะค้นหาไทม์ไลน์ที่ใกล้เคียงกับผู้ใช้หลักที่สุด แล้วฆ่าผู้ใช้ในไทม์ไลน์นั้นก่อนจะส่งผู้ใช้จากไทม์ไลน์หลักเนี่ยไปแทนที่ พูดง่ายๆเลยก็คือ ย้อนเวลาหนึ่งครั้งต้องสังเวยชีวิตผู้ใช้ในโลกคู่ขนานไปหนึ่งคนนั่นเอง
พี่แคลเป็นจระเข้ถ้าดูดีๆจะพบว่ามีตอนนึงได้พบว่าแคลเป็นจระเข้ตอนที่แคลรักจระเข้อีกค่ายหนึ่ง เหมือนว่าในวิกิก็บอกว่าเป็นแรดนะ ซึ่งดิมก็เอาจากวิกิมาพูดนะว่าเป็นแรดเหตุผลรองรับก็คือหางเขาเป็นผู้แล้วก็มีนอนะซึ่ง1จระเข้ไม่มีนอ2จระเข้ไม่มีหางเป็นผู้เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะเชื่อว่าแคลของน้องเนี่ยเป็นจระเข้เนี่ยก็ยินดีมากๆเลยครับยินดีที่น้องเชื่อแบบนั้นสนับสนุนครับพี่คะส่ง fan art ที่ไหนเหรอส่งที่ IG ดีมบาร์โค้ดเลยน้อง ที่เดียวจะรับที่เดียวแล้วมันส่งหลายที่เกินอะบางที่พี่ก็ไม่ได้รับ บางที่พี่ก็แบบไม่เห็นอยู่ๆแบบน้องไปส่งให้ในเพจอย่างเงี้ยแล้วเพจคุณเลนสกีเขาคุมเป็นหลักไงดิมก็แบบอาจจะไม่เห็นเพราะฉะนั้นส่งที่ IG ดิมเห็นได้ ง่ายที่สุดนะ นกคืออะไรเหรอครับ นกเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเลือดอุ่นครับมี2เท้า2ปีกแล้วก็มีขนปกคลุมตัวแล้วก็ออกลูกเป็นไข่ อ๋อพี่ว่าน้องน่าจะรู้จักนกดีนะแบบเด็กเกิดมาก็น่าจะแบบbird อะไรเงี้ยนกครับขอถามหน่อยครับใครรู้จักการ์ตูนที่มีตัวการ์ตูนชื่อสกิปเป็นลิงที่ชอบเขย่งเท้าในเรื่องมีนกสกังลิงและก็ตู้หยอดลูกอมเคยมาฉายใน CN แต่จำชื่อไม่ได้ใครรู้บอกทีน้องน่าจะหมายถึง The Regular Show ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่ามันก็มีตู้หยอดเนี่ยตู้หยอด จริงๆทอมแอนเจอรี่รักกันมากเจ้าของทอมซื้อทอมมาเพื่อไล่ฆ่าเจอรี่แต่ทอมรักเจอรี่มากเลยตบตาเจ้าของทำเป็นไล่ฆ่าเพื่อไม่ให้เจ้าของซื้อแมวใหม่ ฮะ ฮะอาฮ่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 าก็เข้าใจนะที่เชื่อแบบนั้นนะแต่ขอไม่พูดดีกว่าถ้าจะเชื่อเพื่อความบันเทิงเพื่อสีสันอะไรอย่างเงี้ยแบบทฤษฎีแฟนมโนอะไรอย่างเงี้ยแบบคนคนหนึ่งเขาดูการ์ตูนมาแล้วเขาตั้งสมมติฐานว่าเฮ้ยเรื่องมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆทั้งๆที่ในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีบอกถ้าจะเชื่อเพื่อความบันเทิงเพื่อสีสันเชื่อเลยและเราเข้าใจคุณอย่างสุดซึ้ง
ก็จบกันไปแล้วกับ 5 อุปกรณ์ สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งของริก ถ้าใครชอบชิ้นไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่าชอบชิ้นนี้ หรือจะเป็นชิ้นที่เราไม่ได้เอามาจัดอันดับก็ได้บอกว่าชิ้นนี้มันเจ๋งยังไงชอบยังไงนะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไร